ไม่รู้ทุกคนจะเข้าใจมุกนี้หรือเปล่าคะจริงๆไม่รู้ว่ามันเป็นมุกของคนนอร์เวย์หรือเปล่านะคะ Alle kan ta feil, sa pinnsvinet da han klatret ned fra hårbørsten นะคะ อันนี้ก็คือเจ้าเม่นนะคะ นึกถึงตัวเม่นเนอะขนมันก็จะแบบแหลมๆใช่ไหมคะที่หลังของมันอ่ามันก็จะคล้ายๆกับแปรงหวีผมนี่แหละ เสร็จแล้วเจ้าเม่นเนี่ยบอกว่าทุกคนเนี่ยสามารถทำผิดได้หมดแหละทำความผิดได้หมดแหละนะไม่เป็นเรื่องปกติ เจ้าเม่นเนี่ยบอกตอนที่ตอนไหน ตอนที่ตัวมันเองเนี่ยคลานออกมาจาก จากแปรงหวีผม ซึ่งเดาเอาว่าเม่นตัวนี้อาจจะเป็นเม่นตัวผู้ก็ได้ ซึ่งต้องการที่จะแบบคลานเข้าไปหาเม่นตัวเมีย แต่ว่าตัวมันเองเนี่ยมันดูผิด มันเข้าใจผิด มันมองผิดคงตาลายอะเนาะ <laughs> มันเลยเห็นแปรงหวีผมเนี่ยเป็นเม่นตัวเมีย พอมันคลานเข้าไปแล้วมันก็เลยรู้ว่า เอ้า ตายห่าฉันคลานเข้ามาผิดที่นี่นะ Alle kan ta feil, sa pinnsvinet นะคะ ซึ่งจริงๆเนี่ยใช้ในกรณีไหน กรณีที่แบบเราทำอะไรผิดไป เราไม่ได้อาจจะไม่ได้ตั้งใจก็ได้ หรืออาจจะตั้งใจก็ได้แต่แบบว่าโอ๊ย มันก็ไม่ได้แบบว่าเป็นอะไรที่มันแบบว่า ร้ายแรงมากสักเท่าไหร่อะไรเงี้ยค่ะ เขาบอกให้ประชุมที่ห้อง อา นะ เออ มีประชุมที่ห้อง อา แต่ว่าตัวเราก็แบบฟังผิด ไปนั่งรออยู่ที่ห้องแอร์ แล้วก็บอกว่า เอ้าไม่เห็นมีใครมาประชุมเลย เอ้าเขานั่งกันอยู่ที่ห้อง อา <gasps> อุ๊ปส์ alle kan ta feil <laughs> เนี่ยค่ะจะใช้ในกรณีประมาณนี้นะคะ จะส่งข้อความไปสักหน่อยอะไรเงี้ย ไปหาเพื่อนคนนึงอ่ะปรากฏส่งไปอีกหาอีกคนนึงว่าฉันไม่ได้รับข้อความของแก มันสำคัญด้วยทำไมแกไม่ส่งมา เอ้าก็ฉันส่งมาแล้วไง แกดูสิฉันไม่ได้รับ เออฉันส่งผิดคน Alle kan ta feil เนี่ยค่ะลองไปใช้ดูนะคะ คือจริงๆไม่รู้เป็นมุกของคนที่นี่หรือเปล่า แต่ว่าเอ่อตัวเองก็จะใช้นะคะ แล้วก็มันใช้แล้วเราก็รู้สึกว่าเราเราเข้าใจแล้วเราก็สามารถหัวเราะได้เต็มที่ <laughs> ว่า Alle kan ta feil, sa pinnsvinet da han klatret ned fra hårbørsten ค่ะ ขอบคุณสำหรับคำถามด้วยนะคะ